โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ 70/23 ซอยมิตรภาพ 19 ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนปัจจุบันรวม 429 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 112 คน ภายใต้การบริหารงานของดร.อรอินทร์ ครองมิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมา การบริหารจัดการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน ด้วยโรงเรียนเปิดสอนนักเรียนพิการ 3 ประเภท คือ นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และบุคคลออทิสติก มีการจัดการศึกษาที่ให้ความสำคัญแก่ผู้เรียนทุกคน โดยยึดหลักการว่าผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติ และเต็มศักยภาพ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นสำคัญ ตามวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาอาชีพสู่การมีงานทำ ก้าวล้ำเทคโนโลยี น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนกำหนดวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการกำกับดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน โดยกำหนดบุคลากร และบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน ประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการ ประกอบด้วย คณะกรรมการฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มงานทั้ง 5 กลุ่มงาน โดยหัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน เป็นกรรมการและเลขานุการ มีหน้าที่กำหนดแนวปฏิบัติงาน วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สนับสนุนการดำเนินงาน และงบประมาณ คอยอำนวยความสะดวกให้คำปรึกษา กำกับ นิเทศและติดตามการดำเนินงานของผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ คณะกรรมการประสานงาน ประกอบด้วยคณะกรรมการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หัวหน้าระดับสายชั้น หัวหน้างานนักเรียนประจำ งานนักเรียนไปกลับ หัวหน้างานอนามัยโรงเรียน หัวหน้างานเวรยามรักษาความปลอดภัย หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หัวหน้างานแนะแนว มีหน้าที่ประสานงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางการปฏิบัติงาน และช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับทีมทำตามบทบาทหน้าที่หลัก คณะกรรมการปฏิบัติงาน ได้แก่ครูประจำชั้น ครูหอนอน มีหน้าที่ดำเนินงานตามขั้นตอนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ การรู้จักนักเรียนรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อ และการช่วยเหลือพัฒนานักเรียนให้มีทักษะชีวิต การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมา มีภาคีเครือข่ายจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อร่วมดำเนินงานด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน ทั้งองค์กรของรัฐ และเอกชน เข้ามาร่วมสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่น โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมา ศูนย์อนามัยชุมชน เจ้าหน้าที่ตำรวจ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อร่วมกันพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพสูงสุด การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการช่วยเหลือดูแลนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน คณะกรรมการอำนวยการให้ความสำคัญกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน เนื่องด้วยการเป็นโรงเรียนประจำประการหนึ่ง การเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการก็อีกประการหนึ่ง ดังนั้น การดูแลนักเรียนให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพ โดยปราศจากอุปสรรค เพื่อให้ได้รับการศึกษาตามหลักสูตร เป็นไปตามวิสัยทัศน์การจัดการศึกษาของโรงเรียน การดำเนินงานชัดเจน ครูบุคลากรทุกคนมีความรู้ และแนวปฏิบัติงานในทิศทางเดียวกัน มีระบบเอกสารและข้อมูลสารสนเทศ ที่สามารถนำไปใช้ได้ทันที สามารถส่งต่อข้อมูลเพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้อย่างรวดเร็วในกรณีฉุกเฉิน สนับสนุนครูและนักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดอบรมบุคลากร เพื่อความเข้าใจงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งต่อบุคลากรที่รับผิดชอบงานเข้ารับการอบรม และพัฒนาความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน จากการดำเนินงานของโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมา นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆ จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนา การป้องกันและช่วยเหลือแก้ไข การส่งต่อทั้งภายในและภายนอก มีการกำกับดูแลและพัฒนานักเรียนอย่างมีเป้าหมาย ตระหนักถึงการสร้างคุณภาพชีวิตให้แก่นักเรียน เป็นแรงผลักดันให้โรงเรียนมีการขับเคลื่อนในการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในด้านต่างๆ ตามความสามารถของนักเรียนอย่างหลากหลาย ทั้งด้านวิชาการ กีฬา และการส่งเสริมความสามารถของนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นงานของครูโดยแท้ เพราะงานของครูนั้นนอกจากการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียนแล้ว ครูการศึกษาพิเศษยังมีหน้าที่ที่พิเศษและสำคัญอย่างยิ่ง นั่นก็คือการส่งเสริม ดูแล ช่วยเหลือ และแก้ไขปัญหาของนักเรียน ให้มีทักษะชีวิต และการดำเนินชีวิตของตนเองได้อย่างมีคุณภาพ มีเกียรติและศักดิ์ศรี งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมา ตระหนักอยู่เสมอว่าเราจะไม่ทิ้งนักเรียนของเราไว้ข้างหลัง